อย่างลื่น วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยว่าทำไมล้อหน้าถึงไม่ลื่นนะครับ สวัสดีครับ ผม A125 วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยว่าทำไมล้อหน้าถึงไม่ลื่นนะครับ นี้ผมได้แก้ไข ไปเรียบร้อยแล้วครับ อย่างลื่น ดูครับ ถ้าเกิดใครฟังเสียงดีๆ จะสังเกตได้ว่า ขนาดจานผมคด ล้อยังหมุนลื่นเลย ถ้าเกิดได้เปลี่ยนจานมานี่แบบ กินข้าวยังไม่หมดนี่ ก็ยังไม่หยุดหมุนครับ <laughs> โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า ผมแก้ยังไงทำให้ล้อหน้าลื่น เนี่ยเบรกฟึบ แล้วก็หมุนต่อ ก็ยังมืดอยู่ อันนี้ติดอยู่ว่าจานมันคดอยู่ ก็คือจาก คลิปที่แล้วที่ผมติดค้างไว้ก็คือคลิปที่แล้วผมได้ทำการ ทำความสะอาดตัวขาปั๊ม ถ้าใครไม่ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าคลิปไหน ผมได้ทำความสะอาดขาปั๊มแล้วก็หยอดน้ำมัน <coughs> จากล้อฝืดๆมาก็เลื่อนขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ทีนี้มันก็ยังลื่นไม่สุด ทีนี้ผมก็เลยไปลองหาวิธีมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วผมก็บอกว่า ต้องลองล้างปั๊มนี่ สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็ได้ล้างปั๊มนั่นเอง พอหลังจากล้างปั๊มเสร็จ ขัดลูกสูบปั๊มเสร็จ ประกอบเสร็จ ลื่นทันทีเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบที่แล้วจากล้างแค่ขาปั๊มมัน หมุนประมาณไหน ดีกว่าเก่าหน่อยหนึ่งครับ แต่ก็ไม่ลื่นมาก ผมว่า ถ้าจะให้ลื่นมากกว่านี้ก็คงต้องล้างลูกปั๊มครับ เพราะว่าสังเกตว่ามันขึ้นสนิมมาก แล้วมาเปรียบเทียบกับ รอบนี้ จานยังเป็นจานเดิมครับ จานคดด้วย เสียงมันจะแบบฟืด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 โดนตำแหน่งที่แบบ มันคด ถ้าเกิดจานไม่คด ลื่นกว่านี้อีก นี่ ก็จบครับ ก็ ปัญหาที่พบก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถเก่าๆ รถเก่าๆที่มีอายุใช้มานานๆแล้ว แล้วบางคนเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว ฝืด อันนี้สำคัญนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วล้อฝืดมาก ก็คือ ต้องล้างปั๊มนะครับ บอกไว้ก่อนถ้าเกิดได้เปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว ต้องล้างปั๊มครับ ผมจะบอกวิธีแก้และจะบอกวิธีเล็กๆทริคเล็กๆที่ผม ที่มี พี่ๆใน YouTube มาคอมเมนต์ว่าให้ทำยังไง เพื่อจะลดแรงเสียดทานของ กระบอกสูบ ปั๊ม นั่นเอง โอเคหลังจากได้ล้างปั๊มแล้ว ตอนประกอบผมได้เอาโอลิงตัวเล็กที่อยู่ข้างนอก ตรงกระบอกสูบของ ลูกสูบเบรก ตัวนี้ครับ หนึ่งลูกสูบมันจะมีโอลิง2ตัว2ลูกก็จะมี4ตัวเราเอาตัวหนาไว้ตัวข้างในที่กั้นน้ำมันเบรกไว้ แล้วเอาตัวนี้ออกตัวบางออกทั้ง2ตัวเลยครับ ทั้ง2กระบอกสูบ อันนี้เป็นทริคเล็กๆที่ มีพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์ใน YouTube ซึ่ง น่าจะได้ผลดีแต่ผมไม่รู้ว่า ใช้ระยะยาวแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ลองดูครับ หรือว่าใครรู้ก็คอมเมนต์มา ถ้าเกิดมันแย่หรือมันอะไรมากเดี๋ยวผมก็จะใส่กลับไปเหมือนเดิม แต่ทีนี้ ในที่สุดผมก็ทำเรียบร้อยแล้วครับ ใครล้อไม่ลื่นทำตามสิ่งที่ควรเปลี่ยนก็คือ มีแค่ ลูกปืนอย่าลืมนะครับลูกปืนต้อง ไม่แตก แล้วก็ล้างปั๊มเช็คลูกปืนเช็คล้างแล้วก็ล้างปั๊มจบ ล้อลื่นแน่นอน ถ้าเกิดจานคดแบบผมนี่ ต้องเปลี่ยนจานด้วยนะครับ นี่ขนาดยังไม่เปลี่ยนจาน โอเคคราวนี้ใครข้อสงสัย ว่าทำไม ล้อไม่ลื่นหรือว่าคนกำลังหาวิธีว่าการทำให้ล้อลื่นเป็นยังไงก็โอเคครับ สวัสดีครับ